สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Baby Attack นะครับ
Baby Attack นะฮะเด็กโจมตี
เอาอีก
กับในช่วง Horror Time หรือน่ากลัวเวลานะฮะ
แปลซะตรง และนี่คือเกมอะไรครับคุณโดม
Dungeon Nightmare
ครับผม
เคยได้ยินกิตติศัพท์มามากมายว่า เอาเป็นว่ากิตติศัพท์ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ
<laughs> ลุย ลองกันเลยดีกว่า
You only move when you don't see they only move when you don't see them.
แปลว่า
พวกมันจะขยับเมื่อต่อเมื่อคุณไม่เห็นพวกมัน
อ๋อ ซาวมานี่ไปนอนแล้วครับ ไม่ดูแล้วฮะ
โอ้แล้วค่อยๆเดินด้วยนะ
อือหือ
ผิดกับเกม ดี ไอ เมื่อกี้ยังลิบลับ
เออ
อะไรอ่ะ
เสียงมันดังไปหรือไม่ ควรจะลดไหม
เฮ้ย
เฮ้ย อืม
นี่เราจะขี้กลัวเกินไปหรือเปล่า
อืม
เชี่ยโคตรหลอนนะ
อืม
อะไรอ่ะ
เอ้ยเจ็บเลย
She is coming she's coming
เอ้ยเอ้ยอะไรชี
อุ้ย
ชีเอ้ย
ไอ้เหี้ย
ตัวเดิม
ว่าเราไม่เหมาะกับ Horror Time อย่างแรง
Who is she ฮะ อยากรู้มาก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวชีจะแนะนำตัวกับเราเอง
เฮ้ย
ว้ารู้เลย กูพูดยังไม่ทันขาดคำเลย
ชัดเลย เอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็คงจะเห็นชีผู้นั้นแล้ว
เห็นไหมว่าชีให้การต้อนรับเราดีมาก
นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะเกมเนี่ย
ไม่อยากเล่นเลยว่ะบาส คือเกม horror มันจะมีเป้าหมายให้ทำไงและประเด็นคือแบบ กว่าจะเจอหมดอะไรอย่างนี้ อันนี้ความแค้นส่วนตัวเนี่ย เป็นคนที่เด็กๆขี้กลัวมากไอ้พวกโกงเกมบ้าบออะไรพวกนี้
โอ้โห ห้องอย่างไกล ไอ้กดแมปใหม่ดิ ไอ้เส้นที่ชี้ไปตรงห้องใหญ่ๆนั่นคืออะไร เราต้องไปอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเส้นที่เราเดินทางมา
ฮะ จากห้องตรงกลางอะนะ
เออ อุ้ย
โอ้ย เมาส์กระตกเลย
เออใช่สิเพื่อนกลัวมึงก็หัวเราะนี่
โอเคครับ เดี๋ยวเรากลัวเป็นเพื่อนกันแล้วกัน
ว่าถึงเวลาที่ <laughs> ว่าต้องต้องเปลี่ยนคนเล่นกันบ้างแล้วบาส
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ ไม่ ไม่
ทำไมกูต้องเป็นคน
เราไม่ยุ่งกับเกมแนวเฮอเหรอแน่นอน
นี่นี่นี่
Engine Unity นี่ทำเกมได้แบบว่า
โอ๊ย
น่ากลัว
กูตกใจทอง
น่ากลัวเหมือนกันนะ
ปิดประตู
Engine นี้นี่ไม่ควรมองข้ามจริง
มึงก็
เหมือนจะไม่มีอะไร อืม
อืมเอาเป็นว่ามึงดูตูดกูไป
เก้าอี้อย่างนี้เอ้ยห้องตัน
ไปทางไหนดีวะ
กลับออกไปแล้วเลี้ยวอ่ะ ซ้ายแล้วกันนะเป็นทางที่เราคุ้นเคย
จะดีนะ
โอเคไปทางขวาลุยตรงไป
นี่ไง
อืมพูดยาวๆ
ไอเนี่ยไอห้องเนี่ยมันมีอะไรวะ
เข้าไปชมกันเลย
กูกลัวกูร้องดังวะ
ไม่ทันละ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยโอ้ย กูกดออกเลยอะ ต้องเริ่มใหม่เลยอ่ะ เอา เอาเกมเจ๊งไปแล้ว
เอา
อ่าแล้วนะครับ เหนื่อยเหลือเกิน
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ มาเอาใหม่นะฮะ
เออกดผิดนะฮะมันกด escape แล้วมันจะออกทันที
ใช่ลืมบอกว่านี่เป็นเกมที่เล่นบนเว็บนะ
เฮ้ย อ๋อจะบอกว่าเมื่อกี้เรามีทฤษฎีกันนะฮะว่าเป็นเพราะจุดเทียนมันเลยไม่ค่อยโดนอะไร ตานี้เราเลย challenge นะครับบอกว่าจะไม่จุดเทียนตลอดทั้งเกม
จับไป
ที่เงียบนี่คือตั้งใจเล่นนะ ตั้งใจเปิดกล่องเพื่อพบว่าไม่มีอะไรเลย
หลังประตูบานนี้อาจจะ
เฮ้ยบาส
เฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรนี่เห็นไหม
ก็รีบไป ซ้ายขวา
ขวาเลย
ขวาขวานี่โคตรไกลเลยนะทางตรงยาวๆเลยนะ
ลุย ตรงยาวๆไม่มีอะไรหรอกลุง ทำเป็นกลัวไปได้
มาเล่นมา
ไม่ ไม่ไม่
แค่ดู
เฮ้ยเสียงแมงวันเอ้ย จะไม่จุดเทียนใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย หมด
ขนลุกแล้วนะฮะ
โดนไปแล้วหนึ่งดอก
เป็นเพราะเราไม่จุดเทียน
อืมประตูเปิดอย่างนี้นี่ ไม่สิวิไลเอาซะเลย สรุปเป็นเพราะไม่จุดเทียนน่าจะมีผลจริงๆนะครับ
จริงเขาอาจจะแบบบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วแต่เราไม่ไม่อ่านกันเอง
ใช่ กันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs> กูหลับตาวิ่งอ๋อแลมโบ้แลมโบ้อ๋อ โอปาแลมโบสไตล์
จงไป
อ่ากูจะไม่กลัวกูจะไม่กลัว
นะก็ไม่มีอะไรเนี่ยโดม
อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรวะ
ชิวชิว เฮ้ยประตูมาจากไหน
แหมมันคงวาร์ปมามั้ง
อ้าวที่ยังไม่มีเนี่ยเอ้ยเปิดอย่างนี้อีกแล้ว
เอ๊ะ
ในกล่องนี้จะมีของที่แบบว่า วิเศษไหม
ไม่รู้อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราชินแล้ว เราชินแล้ว
แต่ผมยังไม่ชินเท่าไหร่
แหม <laughs> มีหน้าอะไรเงียบจ้า
<laughs> มันทำใจไม่ได้อ่ะ
<laughs> มันมันไม่ใช่แบบว่า โอเคนะมันก็แค่แบบเออขนลุกเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเคโอเค
ก็ใจอารมณ์ไหมพวกคุณ เออคือมันต่างกันด้วยคนเล่นกับคน ดูอะ คนดูมันก็แบบดูไงคนเล่นนี่คือเป็นคนพาไปดูแบบไปเห็นอะไรเงี้ย
นี่อันนี้เป็นท่านผู้ชมที่ดี
So scared, so scared, so scared, so scared, no get
พอเถอะครับน้ำลายเต็มจอแล้ว
<laughs> ดีแล้วจะได้เห็นผู้หญิงบางๆ
<laughs> นี่เป็นทฤษฎีไหนเนี่ย
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่
สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวจะ
ยามเธอสายเฮ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวจะ
อะไรอะ อะไรอะกระดูกใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะเปะ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อ
แหม ดมตูดกูซะไอ้สัส
เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้
เอ้ยเอ้ยกูกดผิดไม่มีอะไรแน่
ไอ้ขอพูดก่อนเว้ย
<laughs>
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้
เฮ้ยเดี๋ยวแมปไปไหน
จะพูดเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะไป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 แล้ว ปิดประตูปิดประตูปิดประตู เฮ้ยมันพังประตู
มันไม่ work กันเนี่ยมันไม่ work กันเนี่ย เฮ้ยมันต้องเข้ามาแน่ๆเลยอ่ะ
แล้วทางตันนะ
เฮ้ยมันไม่ <laughs> มันคืออะไรอ่ะ ประตูนี่คืออะไร
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วปิดประตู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 ปิดไปมันสิปิดสิปิดสิ
เฮ้ย
ปิด
เออ จะร้องไห้แล้ว
โอ้ จะเตียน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 
ว้าชัดกว่าเดิมอีก
โอ้
วิ่ง
โอ้
วิ่งวิ่ง เออ
เฮ้ยทำไมหยุดอะทำไมมันหยุดอะทำไมมันหยุดอะมันมันหยุดทำไมอะมันหยุดทำไมมันหยุดเองไอ้กูไม่ได้หยุดนะเนี่ย
ไป ไป เฮ้ยเสียงแม่งโคตรน่ากลัวเลย น่าจะพ้นแล้วเปล่าวะ
ยังก็มีเสียงอยู่กูยังไม่พ้นนะ
เออ
เอ้ย
ว่ามันจะอยู่นานไปถึงไหน
อุ้ยใกล้แล้วใกล้พ้นแล้วเสียงเริ่มเบาแล้ว
โอ้ชิ
โอ้แล้วมันหยุดทำไมเนี่ยหยุดทำไม
โอ้
รูตูดนี่เรียกว่าตะคริวกินสามรอบเลยเมื่อกี้ <laughs> ไม่เล่นแล้วอ่ะ โอ้ตามมาอีกอ่ะ
โอ้ กลัวจนบ้าไปแล้ว
จุดเทียนแล้ว challenge หาอะไรไม่มีประโยชน์สันตีนเหี้ยอะไรเลย
จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมได้เล่นกัน
เออ
<laughs> พูดไม่จบสักทีเนี่ย จะบอกเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันนะฮะ
เออถ้าเล่นแล้วเป็นยังไงก็แชร์ประสบการณ์
ใช่เผื่อว่าจะมีโมเมนต์
ไอ้บาสกูลาออกได้ไหมกูขอพอแค่นี้ก่อนได้ไหมกูไม่ไหวแล้ววะ
แล้วจะ
จากเมื่อกี้กูก็ไม่อยากเล่นแล้วนะกูไม่อยากเดินไปไหนกูอยากแตะคีย์บอร์ดไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น ก็เอาเป็นว่าท่านผู้ชมไปลองกันเองดีกว่านะฮะ
อ่า
ไปลองกันเองนะฮะผมเอ่ออะไรชื่ออะไรวะกูชื่ออะไร อ๋อผมโดมนะฮะ
กับบาสนะครับโครโนส
คน อีกคนหนึ่งคนโน้ตไม่มีหน้าที่เฮียเลยมันนั่งหัวเราะอย่างเดียว ก็
เฮ้ยก็เป็นกับ
อยากให้ได้อยากให้โดนนะฮะดูเสร็จแล้วก็ไปลองกันบ้างเพราะว่าคนทำทำมาดีจริงๆนะฮะ ก็นับถือว่ากับอีตัวกี้คือกี้คือกี้คืออะไรก็ไม่รู้
ก็เช่นเคยครับอย่างที่บอกฮะจะแปะลิงก์ไว้ ใต้คำอธิบายคลิปนะฮะ
ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะฮะวันนี้สวัสดีครับ